ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับวันนี้มาคุยเรื่องสารกำจัดแมลงศัตรูพืชที่มีชื่อสามัญว่า Cabosulfan ตัวนี้ฉลากสีแดงเป็นอันตราย พอสมควรนะครับเพราะว่า ฉลากสีแดงเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในกลุ่มที่อันตรายสูงสุดมันจะมีสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงนะครับ ทีนี้มาดูว่าตัว Cabosulfan เนี่ย มันจะสลายตัวนานหรือไม่ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเราพ่นแล้วเนี่ย เราควรเก็บระยะกี่วันถึงจะได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า9คำถามที่ผมจะ ตอบคำถามในวันนี้มีอะไรบ้าง 1. Cabosulfan จัดอยู่ในสารกลุ่มใดเป็นแบบดูดซึมหรือถูกตัวตาย 2. กำจัดแมลงชนิดใดได้บ้าง 3. กลไกการออกฤทธิ์เป็นอย่างไร 4. พ่นกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วมีผลนานหรือไม่ 5. อยู่ในตัวแมลงนานหรือเปล่า 6. พ่นแล้วกี่วันถึงเก็บผลผลิตได้ตกค้างในดินและพืชนานหรือไม่ 7. ครึ่งชีวิตของสารหรือ half life ระยะเวลาการสลายตัวนานเท่าใด 8. การสลายตัวขึ้นกับปัจจัยใดบ้าง 9. ไม่ควรผสมสาร ตัว Cabosulfan กับสารชนิดใดบ้าง 9 คำถามนี้เราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันนะครับ ข้อที่1นะครับ สารกลุ่มนี้เนี่ยสารตัวนี้ Cabosulfan จัดอยู่ในกลุ่มใดนะครับ สาร Cabosulfan จัดอยู่ในกลุ่มพวกสารคาร์บาเมตนะครับถ้าตามจำแนกของกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยและสารตัวนี้ออกฤทธิ์ทั้งแบบดูดซึมและถูกตัวตายแบบเฉียบพลันนะครับทั้งสองอย่างนี้เลย แต่ส่วนใหญ่เราจะรู้จักกันตัว Cabosulfan อยู่ในกลุ่มของสารประเภทดูดซึมเป็นส่วนใหญ่แต่จริงแล้วมันออกฤทธิ์ได้ทั้งสองอย่างทั้งแบบดูดซึมและถูกตัวตายจัดอยู่ในกลุ่มพวกสารคาร์บาเมตนั่นเองนะครับ ทีนี้ตัว Cabosulfan เนี่ยถ้าจัดตามระดับความเป็นพิษถ้าตามองค์กรอนามัยโลกนะครับ World Health Organization เนี่ย WHO เนี่ยมันจัดอยู่ถูกอยู่ในกลุ่ม 1B อันตรายสูงสุด High Hazardous นะครับ เนื่องจาก สารกลุ่มคาร์โบซัลแฟนเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนเป็นสารชนิดหนึ่ง ชื่อว่าคาร์โบฟูรานซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะใช้กันดีนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ ฟูราดานนั่นเอง นะครับ ข้อที่ 2 ถ้าจัดอยู่ใน แบบ EPA นะครับ Environment Protection Agency ของอเมริกาเนี่ย มันจะอยู่ใน Toxicity Category มีความเป็นพิษสูงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าแบบที่ 3 ที่บ้านเรากรมวิชาการจัดอยู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตนะครับอยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตจัดอยู่ในกลุ่ม 1A ถ้าจัดตามแบบที่4เนี่ยตามกลไกการออกฤทธิ์หรือ IRAC Insecticide Resistance Action Committee นะครับตัวนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม 1A นะครับ ซึ่งประเทศไทยกรมวิชาการบ้านเราเนี่ยก็จัดตามแบบของ IRAC นั่นเองนะครับจัดแบบเดียวกันกับ IRAC คือเอาของ IRAC มาจัดเลยนะครับ ซึ่งการออกฤทธิ์ โดยไปยับยั้ง เอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสในระบบประสาทของแมลงนั่นเอง นะครับ ก็สรุปว่าคาร์โบซัลแฟนเนี่ยถ้าจัด WHO อยู่ในกลุ่ม 1B ถ้าจัดตาม EPA อยู่ในกลุ่ม Toxic Category ถ้าแบบประเทศไทยเนี่ยของกรมวิชาการบ้านเราก็จัดตามกลไกการออกฤทธิ์ของ IRAC IRAC นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 กำจัดแมลงชนิดใดได้บ้าง ตัวคาร์โบซัลแฟนเนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์สูงออกแบบได้ทั้งแบบดูดซึมและก็ถูกตัวตาย มันก็สามารถกำจัดแมลงและศัตรูพืชพวกหนอนได้กว้างขวางเช่นเดียวกันเช่น เพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นแมลงหวี่ขาวหนอนกอหนอนใยผัก แมลงดำหนามะพร้าวพวกเนี้ยก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับ คือคาร์โบซัลแฟนเนี่ย พี่น้องเกษตรกรจะชอบใช้เพราะอะไรครับเวลาพ่นแล้วมันก็แบบมันเห็นผลอยู่พอสมควรแต่ก็ต้องยอมรับว่าสารตัวนี้มันอันตรายมากเพราะการสลายตัวแล้วมันได้ตัวคาร์โบฟูราน ซึ่งตัวคาร์โบฟูรานเนี่ยเขาเลิกใช้ไปแล้วนะครับก็คือพวกฟูราดานนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 3 กลไกการออกฤทธิ์เป็นอย่างไร กลไกการออกฤทธิ์ของคาร์โบซัลแฟนเนี่ยยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเอนไซม์อะเซทิลโคลีนเอสเตอเรสซึ่งเอนไซม์ตัวนี้อยู่ในระบบประสาทของแมลง ส่งผลให้แมลงเนี่ยมีอาการชักเกิดอัมพาตและมันก็ตายลงในที่สุดตัวนี้เป็นกลไกการออกฤทธิ์ของ สารคาร์โบซัลแฟนนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 4 พ่นกำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วมีผลนานหรือไม่ ข้อที่1นะครับมีประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ 7-14 วันทั้งนี้ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและชนิดของพืชเดี๋ยวอธิบายให้ฟังข้อนี้ต่อนะครับย้ำนะครับ ควบคุมได้ประมาณ 7-14 วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและชนิดของพืชอาจจะต่ำหรือกว้างกว่านี้แต่อยู่รวมๆได้ประมาณ 7-14 วัน ถ้าสภาพแวดล้อมดีหน่อยก็14 วันถ้าสภาพแวดล้อมเลวร้ายสุดก็ได้ประมาณสัก7 วัน นะครับอาจจะต่ำกว่านี้บ้างก็มีเช่นเดียวกัน ข้อที่ 2 พืชที่มีใบหนาหรือใบที่มีไขเคลือบผิวมากเช่นพวก ข้าวโพดมะม่วงอะไรพวกนี้จะช่วยลดการชะล้างของสารจากฝุ่นทำให้สารออกฤทธิ์ได้นานขึ้น คือถ้าผิวมันมีน้ำมันเนี่ยมันจะเกาะสารพวกนี้ได้ง่ายมันก็จะอยู่ได้นานแต่ถ้าพวกไหนผิวไม่มีน้ำมันเกาะเนี่ยมันจะร่วงได้ง่ายเวลามันถูกน้ำนะครับ 3. พืชที่มีใบบางหรือมีขนมาก เช่นพวกถั่วฝักยาวมะเขือเทศ อาจจะทำให้สารเคมีพวกนี้ถูกชะล้างออกจากใบได้ง่ายลดประสิทธิภาพของสาร ก็ตามที่ เขียนไว้นะครับว่าถ้าพืชที่มีขนมันเวลาฉีดแล้วมันไม่เข้าไม่ถึงใบมัน เวลาถูกน้ำถูกอะไรมันก็ชะล้างได้ง่ายแต่ถ้าพวกใบที่มันมีมันๆหน่อยพวกนี้จะอยู่นานเพราะมันเกาะติดได้ง่ายนั่นเองนะครับ ข้อที่4ต่อนะครับตัวอย่างพืชที่สามารถใช้ Cabosulfan ได้และพร้อมระยะเวลาการออกฤทธิ์ เช่นข้าวเนี่ยใช้กับพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหนอนกอระยะควบคุมเนี่ยประมาณ 10-14 วัน ข้าวโพดหนอนเจาะลำต้นเนี่ย 7-10 วันอ้อยพวกเพลี้ยอ้อยพวกหนอนกอพวกนี้ 10-14 วัน มันสำปะหลังพวกด้วงของมันสำปะหลังเนี่ย 10-14 วันมะเขือเทศ ก็พวกเพลี้ยไฟหนอนใยผัก 7-10 วันพริกเนี่ยเพลี้ยไฟหนอนเจาะผลพริก 7-10 วันทุเรียนเพลี้ยจักจั่นฝอยหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนเนี่ย 10-14 วัน อันนี้เป็นระยะเวลาที่เราใช้ควบคุมแมลง ได้กี่วันนะครับ ต่อมาข้อที่ 5 อยู่ในตัวแมลงเนี่ยนานเท่าไหร่ Cabosulfan เนี่ยสลายตัวไปในตัวแมลงเนี่ยใช้ระยะเวลา 1-3 วัน โดยมันจะเปลี่ยนเป็นสารชนิดหนึ่งที่เราคุ้นกันดีที่มีชื่อว่า คาร์โบฟูราน ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเป็นพิษต่อแมลงอยู่นะครับ แล้วสารคาร์โบฟูรานถ้าเราจำกันได้บ้านเราแบนไปแล้วตัวนี้ ชื่อว่าอะไรครับ มันคือตัวฟูราดาน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันคือฟูราดานชื่อสามัญมันคือคาร์โบฟูราน นะครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอนาคตไม่แน่ว่า Cabosulfan อาจจะมีการ ยกเลิกการใช้หรือเปล่าเพราะว่าการสลายตัวของเขาเนี่ยมันให้ตัวสารคาร์โบฟูรานซึ่งมันเป็นพิษต่อ ธรรมชาติและมนุษย์อยู่พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 6 พ่นแล้วกี่วันถึงเก็บผลผลิต แล้วก็ตกค้างในดินและพืชนานเท่าไหร่ เวลาเราพ่น Cabosulfan ไปแล้วเนี่ยนะครับระยะเวลาก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ย หรือว่า PHI เนี่ย Pre-Harvest Interval นี่ 7-30 วันขึ้นอยู่กับชนิดพืช นะครับ ถามว่าระยะก่อนเกี่ยวคือระยะปลอดภัยพูดง่ายๆถ้าพ่นแล้วประมาณบางพืชบางชนิดก็ นับจากวันพ่นเนี่ย วันที่ 8 วันที่9เนี่ยก็เก็บได้บางชนิดก็ประมาณ 30 วัน ขึ้นอยู่กับชนิดพืชขึ้นกับสภาพแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกัน 2. การตกค้างในดินเนี่ยประมาณ 30-60 วัน แล้วแต่สภาพแวดล้อมนะครับแล้วแต่สภาพแวดล้อม ถ้าบริเวณไหนอากาศหนาวเย็น พวกนี้จะตกค้างนานแต่ถ้าอากาศร้อนมันก็จะสลายเร็วหน่อยแต่อย่างไรเท่านั้นก็คือเฉลี่ยตั้งแต่ 30 ถึง 60 วัน นะครับข้อที่ 3 ในพืช Cabosulfan สามารถสลายตัวเป็นคาร์โบฟูรานซึ่งตกค้างได้นานถึง 2-4 สัปดาห์ นะครับย้ำนะครับในพืชเนี่ยพอเราพ่นคาร์โบซัลแฟนแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นสลายเป็นคาร์โบฟูรานซึ่งตกค้างได้นาน 2-4 สัปดาห์ หมายถึงว่าอะไรครับ มันสลายตัวจริงคาร์ โบซัลแฟนเนี่ยสลายตัวในพืชนี่แหละ แต่มันสามารถตกค้างกับพืชได้นานถึง 2-4 สัปดาห์ก็คือประมาณ 14 วันถึงเกือบเดือนหนึ่ง นะครับอันตัวนี้ก็ควรระมัดระวังถ้าเวลาเราใช้ตัวคาร์โบซัลแฟนนะครับ ต่อมาข้อที่ 7 ครึ่งชีวิตของสารระยะเวลาการสลายตัวเนี่ยนานเท่าไหร่ ทีนี้นะครับ ครึ่งชีวิตของสารเนี่ย หมายถึงนะครับครึ่งชีวิตของสารถึง half life หมายถึงระยะเวลาที่สารเคมีใช้ในการสลายตัวจนเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปริมาณเริ่มต้น ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่สารอยู่เช่น ดินน้ำอากาศ ก็สรุปง่ายๆก็คือสมมุติว่า เราพ่นไปเนี่ย100 กรัม นะครับ สมมติว่าครึ่งหนึ่งมันคือ15นั่นหมายความว่า ถ้าถึง15วันจากที่เราพ่นไปเนี่ย มันจะลดเหลือครึ่งหนึ่งคือประมาณ50อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครึ่งชีวิตของสารคาร์บอนซัลแฟนในสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันจะมีอายุนานเท่าไหร่เรามาดูตารางนี้นะครับ ถ้าในพืชกับแมลง ครึ่งชีวิตอยู่ที่ประมาณ 1-3 วัน นะครับหมายความว่าถ้าได้รับประมาณสัก100 กรัมเนี่ย ประมาณ3วันมันจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง และระยะการเวลาสลายตัวหมดโดยประมาณ 1-2 สัปดาห์ บางคนว่าเอาครึ่งชีวิต 1-3 วันทำไมมัน 1-2 สัปดาห์นะครับ สมมติว่าได้รับ100 3 วันลดลงครึ่งก็เหลือ50ไปอีก3วันก็เหลือ25ไปอีก3วันก็เหลือประมาณก็10 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย มันถึงสลายตัวหมดประมาณ 1-2 สัปดาห์ ถ้าเป็นในดิน 2-8 สัปดาห์อันนี้เป็น half life แต่ถ้าสลายหมด 1-4 เดือนนานไหมครับนาน นะครับ4 3 ก็รอประมาณ100 กว่าวันถ้าในน้ำนะ ในน้ำเนี่ยครึ่งชีวิตอยู่ที่ 4-30 วัน นะครับในน้ำ 4-30 วัน การสลายตัวหมดประมาณ 1-2 เดือน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าการสลายตัวพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสม แต่ถ้าในสภาพอากาศที่มันเย็นระยะเวลามันก็นานกว่านี้ นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะนะครับทางนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมที่อยู่บริเวณตรงนั้นด้วย ต่อมาข้อที่ 8 การสลายตัวขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง 1. อุณหภูมิและแสงแดด ยิ่งอุณหภูมิสูงหรือมีแสงแดดมากการสลายตัวของสาร จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับแต่นี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าเช่น 7-14 วันถ้าเร็วสุดก็คือประมาณสัก7วันแค่นั้นเอง นะครับ 2. ชนิดของดินดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงจะดูดซับสารและทำให้สลายตัวช้ากว่าดินทราย ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คือเขาเรียกว่าอะไร อินทรีย์วัตถุมันไปอุ้มสารพวกนี้ไป มันเลยทำให้มันไม่สลาย หรือมันสลายช้ากว่าพวกดินทราย ดินทรายไม่มีอะไรที่จะอุ้ม มันก็จะสลายไว คือมันถูกแดดถูกลมอะไรพวกนี้ แต่ถ้ามีอินทรีย์วัตถุมาก ถูกแสงอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยถูก มันเลยสลายตัวช้าอะไรพวกนี้นะครับ 3. ค่า pH ของดินและน้ำ ก็คือถ้าค่า pH ที่สูง มันจะเร่งการสลายตัวได้เร็ว นะครับ สลายตัวได้เร็ว ข้อ 4 จุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์บางชนิดสามารถช่วยย่อยสลายสารเหล่านี้ได้ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะคาร์โบซัลแฟนสารตัวอื่นก็เช่นเดียวกัน คือในธรรมชาติมันจะมีจุลินทรีย์พวกนี้อยู่แล้ว เช่นพวกแบคทีเรีย พวกเชื้อราพวกนี้บางตัวก็สามารถย่อยสลายสารพวกนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าฉีดพ่นไปมันจะสลายปุ๊บนะครับ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าถ้ามากไปมันก็สลายไม่ทัน มันก็ตกค้างในดินมากเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่ 9 ข้อสุดท้าย ไม่ควรผสมสาร คาร์โบซัลแฟนกับสารชนิดใดบ้าง มี 3 ข้อนะครับ 1. สารกำจัดศัตรูพืชพวก alkaline หรือ alkaline substance เช่น สารที่มี pH สูงๆ เนื่องจากทำให้คาร์โบซัลแฟนเสื่อมฤทธิ์ ถามว่า pH สูงๆตัวไหนบ้างก็บางตัวเขาเรียกอะไร มันก็หายาก หมายถึงว่าเราแทบจะไม่รู้มากเท่าไหร่ว่า pH ของสารพวกนี้มันเขาเรียกว่ามันไม่ได้ติดข้างกล่องข้างฉลากนะครับ อันตัวนี้เนี่ยดูยาก ข้อที่ 2 สารกำจัดศัตรูพืชกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต อันนี้พวกนี้ดูง่าย เช่นอะไรครับ คลอไพริฟอสอันนี้ยกเลิกแล้วเนาะ กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยมันมีหลายตัว ยกตัวอย่างคลอไพริฟอสตัวนี้ยกเลิกแล้ว ถ้ากลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยมันทำให้เกิดพิษสะสมรุนแรงต่อแมลงและมนุษย์ นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดี ข้อที่ 3 สารกำจัดเชื้อรากลุ่มทองแดงหรือ Copper Based Fungicide นะครับ ตัวนี้ทำให้เกิดการตกตะกอนและลดประสิทธิภาพ ย้ำนะครับ สารประกอบกลุ่มทองแดง กลุ่ม copper ทั้งหลายเนี่ยที่มี copper เป็นองค์ประกอบเนี่ย พึงระมัดระวังอย่าผสมกับคาร์โบซัลแฟน มันจะทำให้ตกตะกอนและลดประสิทธิภาพลงอยู่พอสมควรนะครับ จากที่ปกติฉีดตายไปผสมทองแดงกลุ่มทองแดงเข้าไปนะฉีดไม่ตายหรือตายน้อยมาก นะครับ อันนี้เป็น ข้อที่ 9 ข้อสุดท้าย ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารที่มีชื่อว่าชื่อสามัญว่าคาร์โบซัลแฟน ทั้งหมด 9 ข้อ ที่ผมนำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรในวันนี้ ทางนี้ทางนั้นก็ไม่ได้ส่งเสริมว่าจะต้องใช้สารเคมีนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ย เรารู้หรือไม่ว่ามันอยู่นานเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าบ้านเราทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ป่วยเพราะสารเคมีกันเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นบางทีถ้าดูตามข้อมูลที่ผมเสนอเนี่ย การพ่นแล้วเก็บในระยะเวลาที่มันปลอดภัยเนี่ยเป็นอะไรที่บางทีมันก็ยาก บางอย่างก็ ถ้าถึงระยะ 15 วันอะไรพวกนี้มันก็เหี่ยวอะไรกันหมดแล้ว ก็มีเหมือนกัน นะครับ พวกผักอะไรพวกนี้ มันจึงเกิดการอะไรครับ เกิดการตกค้างในผลผลิตในปัจจุบันนี้ ไม่เฉพาะตัว Cabosulfan นะ ตัวอื่นก็เหมือนกัน นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดกันก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในจารดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้น เป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ